เอ๊ะเอ๊ะม้า ม้าแบบนี้เอ๊ะ
ช่วงนี้หาเรียนเสริมไปเรื่อย
ใครอ่ะ
อ๋อหาเรียนเสริมไปเรื่อย
อ๋อเขามาอ่าน
โน หลบไปด้านหลังมัน
เขาน่าจะเป็นพลเมืองใหม่หรือเปล่าเพราะว่าม้าแบบนั้นน่ะ
แต่ฟ้าได้อีกรอบหนึ่ง
เคยเห็นนะแบบนั้น เขาน่าจะเป็นพลเมืองใหม่
อ่า
อืมอ่าโอเคไปโปรตรงโซ่แล้วนะ
ใช่เพราะ กระดาษของเราอ่ะเราก็โอ้
รีบเข้าไปตีก่อนที่มันจะใช้ธนูไหมล่ะ
ยากไหมลุงยังไม่เคยเล่นดิสเลย
โอ้โห
ยากครับ ยากครับ
โอ้ เมื่อกี้ขาวแสบตามากเลย เราไปยืนที่เดิมที่มันผ่า
ให้กี่คะแนนความยาก
ให้กี่คะแนนความยาก เต็มสิบเลยฮะ
แล้วมีตาไม่ใช่เหรอที่หันไปมอง
ธนูครับ ธนูครับพี่ครับธนูครับ
เอ๋ไม่วิ่งเลยอ่ะ
มาจากกาชา
ไม่วิ่งจะอยู่ไม่วิ่งก็อยู่รับสตรีเหรอครับ
อะไรล่ะ มาจากลอตเตอรี่
ถูกถูกส้นตีนบอสไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนถูกหวยนะครับ
เบอร์น่ะเบอร์ มีมีมี มีมีมี
อีกรอบหนึ่งก็ได้ชนะละ
ใหญ่กว่านี้แน่นกว่านี้
หวังว่านะ
โน่นรีบวิ่งเลย
เอาแบบ เอาแบบครบเครื่องไหมหรือว่าเอาแบบว่าที่กลัว แบบเอาเอาแบบเบิ่มเบิ่มใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันขี้กลัวมันชาย
ฉัน
อย่าทูอย่าอย่าทูสิวะ
ถ้าพูดตรงๆนะถ้าเอาแบบว่า เอาแบบม้าไม่ตก แต่ไม่ใช่ว่ายืนนานแบบเชิงว่ายืน
ชนะแล้ว
แต่ก็ชนะแล้วเว้ย
สี่ ก็ไม่ใช่ เอาแบบว่า
เอ้า
กลัวขนาดนี้ใช่ไหมมันต้องเป็นม้าพวกม้าสงครามอะ
อะไรของมึงอ่ะ
ก็มันมีเวทตกค้างอยู่ไง
แล้วไงสุดผ่านไม่ผ่านปะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อืมได้